โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์อำนาจเจริญ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2519 โดยมีวัตถุประสงค์แรกเริ่มเพื่อจัดการศึกษาให้แก่บุตรหลานในชุมชนนิคมอำนาจเจริญ ปี 2537 โรงเรียนได้รับอนุมัติให้รับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาในเขตพื้นที่บริการจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดใกล้เคียง เข้ามาศึกษาแบบอยู่ประจำ ต่อมาในวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 ได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในโอกาสมีพระชนมายุ 84 พรรษา และเพื่อเป็นการสนองพระราชกระแสรับสั่ง ให้โรงเรียนสร้างคนดีให้บ้านเมือง ปัจจุบันโรงเรียนจัดการศึกษาแบบประจำและไปกลับ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 25 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 706 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน 88 คน มีนายวิทูลวงทองวิทูรางกูลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณและงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน การจัดการศึกษาแบบอยู่ประจำนั้นทำให้ที่นี่เป็นมากกว่าคำว่าโรงเรียน เพราะพวกเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ที่มีทั้งความรัก ความสามัคคีและความอบอุ่น มีครูพ่อครูแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่ และให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เรือนนอนจึงเปรียบเสมือนบ้าน ครูเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของลูกๆนักเรียน ดังคำขวัญที่ว่า ลูกใครไม่สำคัญ แต่ศิษย์ฉันนั้นคือลูก จะฟูมฟักรักพันผูก สอนให้ลูกเป็นคนดี โรงเรียนจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถทางด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพควบคู่กันไป โดยด้านวิชาการ โรงเรียนจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬา ศิลปะ อาชีพ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนยังเป็นศูนย์บ่มเพาะด้านดนตรีนาฏศิลป์พื้นบ้าน ได้ฝึกซ้อมและนำนักเรียนเข้าร่วมการแสดง ในงานประเพณีที่ 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และสามารถลงมือปฏิบัติจริง ก่อให้เกิดประสบการณ์ตรงตามความสามารถและความถนัดของผู้เรียน ด้านการพัฒนาทักษะชีวิต โรงเรียนจัดการเรียนรู้ตามกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น โดยมีทักษะการดำรงชีวิต 8 ประการ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมสุขนิสัย กิจกรรมส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย กิจกรรมหลักโภชนาการ กิจกรรมหลักไตรรงค์ กิจกรรมสร้างเสริมภาวะผู้นำ กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพท้องถิ่น กิจกรรมพัฒนาสุนทรียภาพ โดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน นับตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนถึงเข้านอน อีกทั้งยังปลูกฝังให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความขยัน อดทน มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ รู้จักช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น พัฒนาตนเองไปสู่การดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำใน 5 กลุ่มอาชีพ ได้แก่ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม คหกรรม พาณิชยกรรมและการบริการ และอาชีพที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียน นำสู่กระบวนการฝึกให้นักเรียน คิดเป็น ทำได้ ขายเป็น ได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ ฝึกความรับผิดชอบและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขและมีรายได้ระหว่างเรียน ผลจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจนประสบความสำเร็จ สามารถปั้นดินให้เป็นดาว พัฒนานักเรียนที่ด้อยโอกาสจนสำเร็จการศึกษา เป็นคนดีมีปัญญา และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม โดยมีเกียรติยศและความภาคภูมิใจดังนี้ ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2564 ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ลำดับที่ 1 ระดับทอง โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2565 ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ระดับดีเด่น ได้รับรางวัล1เหรียญทองการแข่งขันกรีฑารุ่นเยาวชนชายประเภทพุ่งแหลน ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกประจำปี 2565 ได้รับรางวัล1เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน กีฬายกน้ำหนักในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติรอบคัดเลือกประจำปี 2565 ได้รับรางวัล2เหรียญทอง 4เหรียญเงิน 2เหรียญทองแดง กีฬายกน้ำหนักในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกประจำปี 2565 ได้รับรางวัล7เหรียญทอง กีฬายกน้ำหนักในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 นักเรียนได้เป็นตัวแทนเข้าเก็บตัวกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย ณ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พวกเราชาวโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ จะก้าวเดินตามรอยเท้าพ่อ น้อมนำเอาแนวพระราชดำริมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง พัฒนาความรู้ควบคู่คุณธรรม เพื่อสร้างคนดีให้บ้านเมือง พัฒนาเยาวชนให้คิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาได้ก้าวไกลสู่สากล เป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ เป็นกำลังหลักที่สำคัญในอนาคตของชาติสืบต่อไป